I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.
ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Put Paul official ในวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวสายการบิน China Eastern นะครับ วันนี้เราบินที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็เราใช้สายการบิน China Eastern นะครับ เราจะไปปักกิ่งกันวันนี้นะครับ เรามาดูกันว่าสายการบิน China Eastern นี่เป็นยังไงนะครับ ขาไปปักกิ่งนี่เราบินเที่ยวเดียวนะครับ ไม่ต้องต่อเครื่องนะ แต่ว่าขากลับนี้เราจะต่อเครื่องนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาบนเครื่องบินแล้วนะครับ ก็จะเป็น Airbus A320 นะครับ สำหรับขาไปของเรานะครับ ก็เป็นสายการบินหลักของจีน 1 ใน 3 สายนะครับ 3 สายนั้นมีอะไรบ้างก็จะมี Air China China Southern แล้วก็ China Eastern นะครับ ที่เราไปในวันนี้นะครับ พื้นที่ก็เหลือพอสมควรนะครับผมเหลือพอสมควรเลย ไม่มีจอทีวีนะครับ ไม่มีจอทีวีนะครับ ไม่ใช่สายการบิน low cost นะ อันนี้เป็น full cost นะครับ มีอาหารบนเครื่องนะ อันนี้เราไป flight ดึกหน่อยนะครับตี 2ประมาณตี 2นี่ที่เหลือเยอะมากนะครับ ผมสูง 170 ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ Airbus A320 ก็จะแถว 33 อย่างนี้นะฮะอันนี้นะครับ เครื่อง Take off ขึ้นแล้วก็ เราก็ได้รับอาหารนะครับ มาดูว่าอาหารเป็นยังไงนะครับ อาหารก็ที่เราสั่งนะเป็น คล้ายๆออมเล็ตเนาะเป็นอาหารเช้านะครับ แต่เรากินตอนตี 3 <laughs> เช้ามากเลยทีเดียว แล้วก็จะมีคล้ายๆวุ้นนะครับ ผลไม้แล้วก็โยเกิร์ตนะครับ ธรรมดานะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรนะมีไส้กรอกนะครับ โยเกิร์ตนะครับ ก็กินไปก่อนนะครับ เพื่อการรีวิวนะครับ จอทีวีนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ไม่มีจอ ที่เป็นจอของใครของมันนะครับ จะเป็นจอรวมนะครับ ดูหนังร่วมกันนะครับ หนังก็เป็นภาษาจีนแล้ว อันนี้ขนมปังนะครับ ขอได้ตลอดนะครับเขามาเสิร์ฟตลอด ครับ แล้วเราก็landing ที่สนามบินต้าซิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงแล้วนะครับ เมืองหลวงของประเทศจีนนะครับ ปักกิ่งนะครับ หรือ Beijing นั่นเองนะครับ สนามบินต้าซิงนะครับ ก็เป็นสนามบินที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็ใหญ่ใหญ่มากๆ แล้วก็มีความทันสมัยมากๆนะครับ เพิ่งเปิดใช้เมื่อปี 2019 นี้เองนะครับผม ก็เป็นสนามบินหลักของปักกิ่งนะครับ เมืองหลวงของเขานะครับ อันนี้เรามาถึงแล้ว อลังการงานสร้างนะครับ สนามบินเดี๋ยวผมจะถ่ายสนามบินให้ดูนะครับ ขากลับ สวยจริงๆครับ
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ooh, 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 yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing decently, just glad that I can breathe. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through?
ครับ อันนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เรามาเช็คอินที่สนามบินต้าสิงนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องต่อเครื่องนะครับ วันนี้นะครับ เพื่อกลับเมืองไทยนะครับ เราจะต้องไปต่อเครื่องที่คุนหมิงนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมของสนามบินนะครับ สวยไหมครับ ใหญ่โตอลังการนะครับ ก็ต้องไปต่อเครื่องที่คุนหมิง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การเช็คอินของเขานะครับ สามารถเช็คอินได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ต้องรอเคาน์เตอร์เปิดนะครับ เช็คได้ทั้งแบบ เป็นคนเช็คแล้วก็มีเครื่องด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องบินที่เราจะไปที่คุนหมิงนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับลำนี้ ครับแล้วเราก็ขึ้นเครื่องมาแล้วนะครับ ก็ที่นั่งก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเป็น 333 นะครับ ก็ลำใหญ่พอสมควรนะครับ มีจอแยกนะครับ มีอาหารเสิร์ฟ full course เลยทีเดียวนะครับ ก็ คือลำนี้ก็จะเป็น Boeing 787-9 นะครับ ก็คือ Dreamliner นั่นเองนะครับ ก็เป็นลำใหญ่ของ Boeing เขานะครับ ก็จะได้ feel แบบมีจอแยก มีอาหารเสิร์ฟคล้ายๆการบินไทยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ Entertainment เขานะครับ full course เลยแหละ แล้วก็พื้นที่วางขาอะไรเหลือเยอะนะครับ เหลือเยอะเลยนะครับ นั่งสบายนะครับ ปกติเรานั่ง Airbus เยอะนะครับ Boeing จะไม่ค่อยได้นั่งเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับก็เป็น 787 นะครับ Dreamliner นะครับลำใหญ่ของ Boeing เขาเลยนะครับในตระกูล Dreamliner เนาะ
เราไม่ค่อยได้นั่งโบอิ้งเท่าไหร่ ไม่ค่อยคุ้นกับโบอิ้ง
ก็
ส่วนใหญ่
สะดวกสบายอยู่นะครับที่นั่งอะไรนะครับ
โบอิ้ง
ก็จะดีกว่าลำแรกที่มาขามานะครับ พื้นที่นะครับพื้นที่เหลือเยอะนะครับเหลือมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมสูง 170 นะครับก็เหลือประมาณ เนี่ยกำปั้นหรือฝ่ามือหนึ่งนะครับ สบายนะครับ สามารถสอดขาได้นะครับ แต่ว่าไม่มีที่วางขานะครับ
เกม
ก็มาดู
ที่
หน้าจอ Entertainment เขานะครับมีอะไรก็มีการ์ตูนมีเกมมีหนังนะครับหนังก็ใหม่ มีทุกอย่างเลยนะครับเลือกดูได้มีหลายภาษา หนังก็ใหม่ใช้ได้เลยนะครับมีให้เลือกเยอะเลยคล้ายๆการบินไทยเราเลยนะครับ
มีหนังมีทีวี
Ooh, strawberry skies. Ooh, butterflies inside. Monday morning like a 1, 2, 3. Saw you laughing, didn't notice me. Your blue sweater, messy golden hair. I just froze, I forgot how to breathe. Math class doodles, hearts on my page. Wrote your name in a secret code language. Every glance feels like a sweet escape. Hope this daydream never fades away. Is magic? Maybe it's true. When you smile, my whole world turns pink and blue. Strawberry skies, candy high, heartbeats wild when you pass by. Wish I could say, hey, it's you I adore, but I'm just a girl you ignore. Strawberry skies, wonder why, falling hard like fireflies. One day you'll see this love I can hide and dance with me in the neon light. Lunchroom chaos, you're with the crowd. I sip my soda, trying to act proud. Whisper jokes with my bestie Sue, go talk to him. I just can't move. Playlist songs on repeat all night. Imagine slow dancing, holding you tight. Your Insta stories, I'm the first to view. This silly crush feels brand new. Is it magic? Maybe it's true. When you smile, my whole world turns pink and blue. Strawberry skies, candy high, heartbeats wild when you pass by. Wish I could say, hey, it's you I adore, but I'm just a girl you ignore. Strawberry skies, wonder why, falling hard like firefly. One day you'll see this love I can hide and dance with me in the neon light. Whoa.
ครับและนี่ก็คืออาหารบนเครื่องนะครับผมก็ จะเป็นข้าวนะครับเราก็สามารถเลือกได้2อย่างนะครับมีให้เลือกนะครับเป็นเส้นกับเป็นข้าวนะครับแล้วก็น้ำขนมปังนะครับ ก็ปกตินะครับก็มีเสิร์ฟนะครับ แต่ว่า Entertainment บนเครื่องนี่ดีมากเลยนะครับหนังเยอะแยะเลือกดูได้เลยนะครับผม ก็แล้วเราก็มาถึงคุนหมิงนะครับ เราจะต้องมาต่อเครื่องที่คุนหมิงอีกต่อหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเดินหลงไปไหนนะครับ การต่อเครื่องจะมีพนักงานเดินมารับนะครับ แล้วก็พาเราไปต่อเครื่อง ไม่ต้องกลัวหลงหรือว่ากลัวจะต่อเครื่องไม่ถูกนะครับ มีพนักงานเดินมารับเลยนะครับ แล้วก็เดินตามพนักงานไป นะครับผม แล้วก็ไปต่อเครื่องได้เลยนะครับ ก็อีก 2 ชั่วโมงก็ถึง เมืองไทยนะครับ แล้วก็มาต่อเครื่องบริเวณนี้นะครับ สนามบินคุนหมิงนะครับ ก็คนไทยก็เยอะเหมือนกันนะครับ ที่คุนหมิงนี่ก็มาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ จากการสังเกตคนไทยชอบมาเที่ยวคุนหมิง เพราะว่ามันใกล้เมืองไทยมากนะครับ แล้วก็อากาศก็เย็นตลอดทั้งปีนะครับ ดอกไม้บานตลอดทั้งปีนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องที่เราจะขึ้น กลับไปที่เมืองไทยนะครับผม แล้วก็บนเครื่องก็จะเป็นBoeing 737 นะครับ ก็พื้นที่ก็พอๆกับลำแรกนะครับ แต่ว่าอันนี้จะไม่มีจอไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีจอส่วนตัวไม่มี entertainment นะครับผม ก็แป๊บเดียวนะครับ นั่งอีกแป๊บเดียวก็ถึง ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่รับชมการรีวิวสายการบิน China Eastern ของเราในครั้งนี้นะครับ ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ช่อง Put Paul Official ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ